ดูท้องฟ้าสักก่อน
มันบอกว่าไม่ไหวมันไอ้ก็จะมาแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เช้าที่จันทบุรีนะตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะพอดีฝนมันตกตั้งแต่ตีสามแล้วฮะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันนะแต่อากาศดีมากอากาศแบบเย็นนะเย็นแบบเหมือนเหมือนภาคเหนือเลยนะและนี่มีบรรยากาศของเอ่อตึกของรัตนบุรีนะครับที่อยู่ติดกับรีสอร์ทผมนะ ทำให้บรรยากาศดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ โอเคมากินข้าวเช้ากันนะครับ อันนี้เหมือนเป็นหมี่หมี่ผัดนะครับ แล้วก็มีข้าวผัดนะแล้วก็ข้าวต้มนะครับผม อ๋อนี่ก็จะเป็น station พวกไข่ดาวสลัดนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้อะไรอ๋อไส้กรอก อันนี้ก็จะมีอีก station หนึ่งนะครับเป็นปาท่องโก๋ กับนมมีมีนมข้นให้ด้วยโอ้ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มที่ข้าวต้มดีกว่า ข้าวต้ม อ๋อตักให้ใช่ไหมครับ เจ๊กินข้าวต้มเลยไหม
เออก็ต้ม
สองถ้วยครับ
ตกหนัก
โอ้ย อ๋อต้องแบบ
เน้นกุ้งเมื่อคืนยังไม่สะใจ
ต้อง อุ้ยตาย เขาให้เยอะอยู่แล้วอืม โหเป็นข้าวต้มทะเลนะมีกุ้ง โอ้โอ้เอ็นดูเนี่ย โอ้น่ากินอ่ะ จ้ะ อันนี้ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว ข้าวต้มเขาจะตักให้นะครับ โอ้ยเยอะแล้ววะ กระเทียม
อันนี้ไหม
โอ้หน้าตาดีนะ
ขิงเอาไหมหน่อยผับลม
อันนั้นเอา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  มีเป็นปูด้วยนะปูเมื่อคืนนะ <laughs> จานเดียว ไส้กรอกน่ารักอ่ะ
เอาเลยก็
เปิดซิงเลยเปิดซิง
เหมือนคนจะเริ่มมาละ
เออเดี๋ยวคนเยอะไงเอางั้นตีตีตักเองนะ
เอากี่อัน
เอาไส้กรอก
เดี๋ยวหยิบให้
เอาสองชิ้นเอาครับเอา อุ้ยอาหารเขาดีนะถึงจะดูบ้านๆนะครับแต่ผมชอบอ่ะ ข้าวโพดโอ้ เห็นพี่สาวผมบอกว่า อร่อยทุกอย่าง กับไข่ดาวชิ้นนี้ นี่ไข่ดาวน่ารักอ่ะทำไมเขาทำแบบนี้ ผม อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่อ๋อน่าจะเป็นส้อมที่แบบว่าเพื่อน ต้องโกด้วย เอาไปครบทุกอย่างไงเพราะว่า <laughs> คนเริ่มมาแล้วผมขี้เกียจมาเบียดกับเขา แล้วก็ราดนมไปเลย เออเขาแบบเป็นบุฟเฟ่ต์คล้ายๆบุฟเฟ่ต์โรงแรมเนาะแต่เขาแบบทำแบบบ้านๆดีนะครับ ชอบชอบ ผมกินกาแฟดำนะครับหนึ่งหนึ่ง อันนี้กินสองคนนะครับไม่ใช่คนเดียวนะครับ มีมีผัดนะครับแล้วก็มีปูด้วยโอ้ยอันนี้อยากกินที่สุดเลย
เริ่มแรกก่อนก็ต้องกิน ข้าวต้มก่อนนะครับ
จริงๆควรจะกินข้าวต้มก่อน <laughs> แต่อันเนี้ยบอกว่าอยากลองก่อน
ใช่ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน
อืมรสชาติดี ถึงแม้ว่าจะเย็นแล้วนะแต่อร่อยมาก อืมข้าวต้มยังอร่อยเลยเพื่อนๆ อืมเขาจะมีกุ้งเป็นกุ้งกับหมูสับเนาะ
เราต้องแบบว่าตักให้ไงข้าวต้มอ่ะ อ่าออกไปด้วยนะเขาแก่
อืม เออดูดีจานนี้ดูดีนะ ไส้กรอกเขาทำเหมือน เหมือนในเซเว่นเลยอะแบบว่ากริลมาให้เนาะน่ารักดีอะอันนี้